สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าวิธี ลดความร้อนในโรงผักสลัดของเรา ตรงนี้เนี่ยพื้นที่แต่ละคนมันต่างกันเนาะ หลายคนอาจจะใช้สเปรย์น้ำหลายคนอาจจะฉีดน้ำ หลายคนอาจจะทำวิธีต่างๆ แต่วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า บางทีถ้าเราฉีดน้ำใส่ผักโดยตรงในหน้าร้อนเนี่ยหรือว่าเราสเปรย์น้ำแบบไหนยังไง มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีดีและไม่ดีในตัว วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมทำคลิปวันนี้น่าจะวันที่ ยี่สิบห้า นี่นะฮะ อ่า กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด ก็หลายปีแล้วแหละครับก็นี้ก็หน้าร้อนอีกปีหนึ่งที่เจอแต่หน้าร้อนปีนี้แปลกนะครับเพลี้ยไฟมาเร็วหลายพื้นที่เจอตั้งแต่ต้นปีเลย อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเพลี้ยไฟจะมาช่วงสงกรานต์นะครับ แต่ปีนี้มันน่าจะร้อนรุนแรงครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับวิธีลดอุณหภูมิ หรือว่าการฉีดน้ำใส่ผักสลัดแบบไหนยังไงมาดูครับ มาดูครับ ผักจะเก็บแล้ว แต่ไม่ได้อายุหรอกครับ เก็บก่อนอายุตลอดแหละ ก็มันเหลือนิดเดียวรุ่นนี้เพราะว่าต้องไปเอาของลูกสวนเนาะอันนี้ก็เลย ได้ไปเลยสามคลิปเลยทำไปก่อน ทีนี้มาดูครับหน้าร้อนคือมันร้อนอยู่แล้ว เพื่อนๆหลายคนที่เป็นมือใหม่ก็จะคิดว่าเฮ้ยการร้อนก็คือมันร้อนเราฉีดน้ำใส่เลย การฉีดน้ำใส่ผักดีไหมมันดีมันทำให้ผักเย็น แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราฉีดน้ำใส่ผัก เราไม่เราไม่ฉีดแต่เช้าแน่นอนนะครับถึงถึงเราฉีดแต่เช้าก็เถอะผมพามาดูว่าข้อดีก็คือมันทำให้ผักเย็น แต่ข้อเสีย เวลาฉีดน้ำใส่เนี่ย น้ำจะค้างบริเวณใบผัก จากนั้นเจอแดดใบไหม้แน่นอนครับไหม้แน่นอน ผมฟันธงเลยยังไงก็ไหม้ขนาดหน้าฝนบางทีโดนแค่ละอองฝน เจอแดดใบก็ไหม้แล้วอ่าหลายคนบอกใช้สเปรย์หมอกอ่าโอเคครับ ตัวนี้ดีครับ ใช้ห่างหน่อยเพราะจริงๆไม่ต้องใช้ในโรงเรือนก็ได้ครับ ใช้ด้านข้างก็ได้เวลาลมมันตีเข้ามาเนี่ย มันก็จะเย็นผักเราก็จะเย็น หรือจะใช้ในโรงเรือนก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้ก็ดูครับ ใช้ให้เหมาะสม ถ้าใช้จนน้ำมันเปียก แล้วเจอแดดมันก็มีโอกาสทำให้ใบไหม้ได้ แต่ถ้าถามผมอ้าว ทำไมพี่บอกว่าฉีดน้ำไม่ได้ สเปรย์หมอกก็อันตรายแล้วทำยังไงนะอ่ะดูนะ ผมอยู่กลางทุ่งนาเลย ถ้าผมจะฉีดนะ เพราะว่าลูกสวนผมหลายคนพื้นเป็นเป็นซีเมนต์เลย มันร้อนหลายคนมีพลาสติกคลุม แต่ถ้าเป็นไปได้เอาพลาสติกออกเลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านเราไม่มีฝนแล้ว เพราะมันจะช่วยเรื่องอุณหภูมิได้ดีมากเลย ในส่วนตรงนี้ในส่วนของหน้าฝนนะเอ้ยในส่วนของหน้าร้อนนะ ถ้าหน้าฝนใช้พลาสติกด้วยจะดีกว่า ถ้าหน้าร้อนถามผมเอาออก มันจะช่วยเรื่องลม พอลมโกรกดีๆเนี่ย อากาศมันก็เย็นขึ้นกว่าเดิม มันไม่อับ ถ้าจะฉีดน้ำส่วนตัวผมสเปรย์หมอกโอเคครับ แล้วก็การฉีดผมว่าฉีดพื้นก็ได้ ฉีดพื้นมันก็จะเย็นเหมือนกัน มันก็จะเย็นขึ้น ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงการ ใช้น้ำฉีดตัวผักโดยตรงเลย เพราะผมกลัวเลยว่า ถ้าฉีดใบผักยังไงยังไงใบก็ไหม้แน่นอน น้ำขังตรงไหนใบไหม้ตรงนั้น เราฉีดวันนี้มันไม่ได้ไหม้วันนี้หรอกนะครับ อีกสอง สาม สี่วันเนี่ยมันจะเริ่มเห็น แล้วเราจะไปตกใจ วันนี้ไม่ได้ฉีดนะทำไมมันถึงไหม้ก็เราฉีดวันก่อนไง ที่มันค้างอยู่มันค่อยๆแสดงอาการ ให้เห็นหลังจากที่เราฉีดไปแล้ว สองสาม วัน แค่นั้นนะครับ การลดอุณหภูมิที่ดีที่สุดของผม ผมจะใช้วิธี ต้นกล้วย ต้นกล้วยจะคายอากาศเย็นมากเลย ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมมาทำเนาะ ผมก็ทำมาหลายปีเมื่อก่อนก็ไม่มีต้นกล้วยด้านข้างแบบนี้หรอกครับ เนี่ย มันช่วยได้เยอะครับ มันเป็นทั้งแนวกันลม มันเป็นทั้งตัวปรับอุณหภูมิในหน้าหนาหน้าร้อน อันนี้ช่วยได้ คือคือปลูกต้นไม้แต่อย่าปลูกชิดนะครับ ปลูกชิดมันก็มีปัญหาเรื่องร่มเงาเนาะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆ ถ้าปลูกห่างได้หน่อยก็จะดีแต่ผมพื้นที่จำกัด ผมก็เลยต้องปลูกชิด เพราะผมยกคูขึ้นมาแล้วก็ทำโรงผักสลัด ตัวนี้ช่วยได้ครับ ตรงเนี้ยพื้นที่แต่ละคนต่างกันเนาะ ถ้าจะให้มาทำเหมือนกันมันก็ไม่ได้ ผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่า อย่างของผมเนี่ยผมขุดคูน้ำด้วย ผมใช้ นี่ ต้นกล้วยด้วย ก็จะช่วยได้เยอะ ถ้าต้นกล้วยเขาหงำมาเงี้ยผมก็เดินตัดใบออก ก่อนที่จะปลูก แค่นั้นนะครับ พอต้นโตใบมันก็มาพอดี ต้นก็ไม่ยืด ก็ควบคุมทรงพุ่มต้นกล้วยเอาเห็นไหมฮะ จะเห็นได้ว่าต้นกล้วยผมก็จะมีเยอะเนี่ย ตรงนี้ช่วยให้อากาศเย็นได้มากเลย ถ้าจะฉีดน้ำ ฉีดพื้น ฉีดด้านข้าง อย่าฉีดตัวที่ใบผักเลย ฉีดใบผักเลยอันตรายครับ ถ้าใบไหม้ขึ้นมา อันตรายแน่นอน เพราะการฉีดแต่ละคนแตกต่างกันครับ บางคนก็บอกว่า ก็ฉีดนะคะไม่เห็นเป็นไร ดีแล้วครับที่มันไม่เป็น แต่ถ้าบางคนฉีดแล้วเป็นแล้วเขาไม่เข้าใจ ตรงนี้ก็ยากนะครับ ถ้าผมแนะนำไปว่าไปฉีดเลย พอฉีดเลยปุ๊บมีปัญหามางานเข้าเลย เพราะว่าเราทำผักเราขายใบ ถ้าใบผักไม่สวย มันก็จบครับ มันไม่ใช่เราปลูกมันที่เราขายหัวที่อยู่ข้างล่าง มันก็จะต่างกันตรงนี้ ก็ดูและปรับใช้เอานะครับ สำหรับการลดความร้อนกับผักสลัด หรือการฉีดน้ำ ช่วยให้ ผักสลัด เย็นขึ้น ก็ระวังแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูรากผักผมหน่อย สวยแค่นี้หรือเปล่า อันเนี้ยเอาไปครึ่งลังแล้ว อืม ร้อนครับบ้านผมร้อนมาเดือนกว่าแล้ว